ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับเพียงกับป๊ากับมาค่ะ
กลับมาพบกับเรา ทีมงาน Move to Heaven
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับเพียงกับป๊ากับมามาค่ะ
เราจะขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อไปถึง Heaven ชั้นห้าแล้วฮะ
มีหกชั้นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยน้ำแข็ง
เฮ้ย มันเริ่มหนาวแล้วเนี่ย ยิ่งสูงยิ่งหนาวแล้วเนี่ย ไปพวกเราทุกคน ปลาตัวหนึ่งพอตัวไหนอ่ะ
พอจะไปไหนอ่ะ พอขึ้นไปได้ไหน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเป็นคนอย่างนั้นนะ
มันมีห้องตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
เรายังไปไม่ได้
เขาเป็นคนอย่างนี้จริงนะคน
แล้วเขายังจะช่างสำรวจช่างรื้อช่างโคน
เออเขาเป็นคนอย่างนั้นนะไม่ได้ว่าอะไรอะไม่ได้ว่าอะไร
ช่างถาม
เราไม่สนใจใครเลยเนี่ย
ไปกันเถอะ
ไปก็เจอเหรอไป
ไม่
เปิดไมค์ยังอ่ะ
ยังเหรอหมดแล้ว
โลโล test โล test โล test
โห
Move to heaven move to heaven
เออ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวครับทุกคนใจเย็นครับ อ่านไปที่ก่อน อ่า bedroom bedroom นี่ ห้องนี้ bedroom นะ ปูผนังปูวอลเปเปอร์ แล้วก็
นี่พอทำเอง
wardrobe อันนี้ปูพื้นกับทำสี อันนี้ห้องนี้ถ้าเยอะ ห้องนี้เยอะ
ห้องแต่งตัว
แล้วก็ห้องนี้ทาสีเขียว เพียงสีเขียวห้องนี้ก็ได้นะ
อ่าเดี๋ยวเขาเขาขอรื้อพื้นก่อน
ผนังสีเขียว ห้องนี้
โอเค
ห้องนี้งานหนักสุดเลย
กาวอยู่ไหน
เมื่อกี้เขาเพิ่งรื้อกำแพงเป็นหนึ่งกำแพงเอง
กาวอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ถังปูนอะ
พอจะทากาว
ของมาส่ง
ได้ไงถังกาวถังกาวที่เราต้องใช้ในการ
เฮ้ยเก้าอี้บัง เก้าอี้บังเว้ย
เขาจะอยู่ในห้องนี้คนเดียว
มันต้องสองคนเปล่า
ต้องสองคนเหรอ
โอ้ยพี่เขาไปแล้วอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่
วางไว้เลยวางไว้เลยวางไว้เลย
พี่เขาไปแล้ว
โอ้ยพออดใช้กาวเลย
ไม่ต้องก็รื้อผนังอะไรไปก่อนดิ
สีม่วง
สี สีม่วงห้องไหน
เขารู้ห้องที่เขาเพิ่งรื้อ
ห้อง wardrobe ห้อง wardrobe
เปิดสิ เปิดสิ ห้อง
ไม่ใช่นะมัน kitchen ไอ้นี่ห้องแต่งตัวสีม่วงอะ
โอ้ย ใครมั่ววะ ของมาอีกแล้วกาวมาแล้วกาวมาแล้ว
นั่นไงกาวมาแล้ว
ไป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 
ไปเลย ไปเลย พอไปเอา
สีม่วงห้องนี้
สีม่วงห้องวอนี่ห้องนี้ เออมาม้าเก่งเว้ย
สีเขียวอยู่นี่แต่ไม่มีคนเอาสีเขียวไปเลย
สีเขียวยังไม่มาลูก
เออ อุ้ย
ไปเลยเพียงเอาสีเขียวได้ไหม เอาเองได้ไหม
โอ้ยเลยประตู
สีฟ้าเหรอ
โอ้ย
เออพื้น
โอ้ยลื่นลื่นลื่น
ไปไงวะนี่มองไม่เห็น
เออตอนนี้เขายังไม่มีกำแพงนั่นไงมาแล้ว
ทิ้งเลย เอาให้หน่อยเพียงเอาให้หน่อยวอลเปอร์
ไม่ว่า
พอ
เอาให้หน่อยลูก
พอ
เฮ้ย
พอไปเลย
เอง มันคือของพอใช่ไหม
เก่งมากพี่พอ
มันเอาไว้ถ่า มันคือกระดาษห้องนี้
ห้องพอใช่ไหม
อ่ะ โอ้ย
ใช่เหรอวะ
ใช่
แล้วพอทำไหวไหมนะห้องนั้นอะ
ไหว
ทาเสร็จแล้วต้องปูเลยนะ พื้นมามาเอาพื้นหน่อย
โอ้ยไปไม่ได้เออมาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้ยมาแล้ว
ได้ไหวไหมเนี่ย โอ้ no
โอ้ยของหกใครก็ได้ช่วยที
โอเคสีฟ้าเสร็จแล้ว
ผิดเองผมผิดเอง
พอดีมือพอถือของอยู่น่ะ
เอา โอ้ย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 
พอจะทำไมอะ
พอดีมือพอถือของพอ
สีม่วง
ใครทำกาวหกอยู่ตรงนี้เนี่ย
พอ พอดีมือหกสา
ไปเอง
มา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 
มาเอาสิ
อ๋อ
ฮะ
โอ้โหตายแล้ว
โอ้ย
ใครในยืนบังเราไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีใครยืนบังหรอกเลิกว่าเหอะฟัง
โอเค
ฟ้า
เขาแค่
แล้วเครียด
ไปเอาเองฟ้า
งง
แล้วก็
ไปเอา
เฉยๆ
โอ้ย
ของเพียงของเพียง
โอ้ยก็ไม่ให้มีคนนำหกอ่ะ
พอไง
อ่ะไม่เป็นไร
โอ้ยพี่อย่าเดินผ่านไปตรงนั้นเลย
ก็มันลื่นนะพอ โอ้ยประตูปิดอีกแล้ว
สีเขียวทาเสร็จแล้วเหรอ
ถ้าเสร็จแล้วโอ
มันติ๊กถูก้แล้วใช่ไหม
ย ใครๆก็ทำอะไรหกทั้งนั้นเลยเหรอ
มันลื่นค่ะด่านนี้มันลื่น
มันเป็นพื้นน้ำแข็งไม่เห็นเหรอ
ด่วน
พอต้องรีบไปแล้วตอนนี้
อ่ะปูพื้นพอห้องนี้พอทำเสร็จยังเพียงช่วยพอเลยไป
โอเคเขาทำอะไร
พอดูไม่คืบหน้าเลยอ่ะ ปูวอลเปเปอร์แค่นั้นนะทากาวแล้วก็ปู
ทาสีพื้นเหรอ
ยังช่วยทากาวก่อนได้ไหม
โอ๊ย ประตูใครทำประตูให้หน่อย
กาว เอ้ยกาวอยู่ไหนกาวอยู่ไหนพอ
ใจเย็น
กาวอยู่
คุณจะยกประตูได้ไหมเนี่ย
โอ้ย พอคือว่ามัน พอวางของบังเกินไป
ก็พอดี
เออยกไปเลยน่ะ
พอวางของบังเกินไป
ก็ได้เดี๋ยวพอช่วยพี่
วางไว้วางไว้เนี่ย
โอ้ย
โอ้
เออไปเลยไปเลย
ยอย่าอย่าอย่า
มาไปไปคุณไปทำอะไรก็ไป ปูพื้นปูพื้น
เย่ของมานี่
ทาสีเสร็จยัง
ยังกำลังไล่ทาแล้ว
พอกาว
ติดกับเพิ่มอุ้ย โอ้ยสามกาว
ไปเลยทำอะไรก็ทำ
เพียงรีบปูพื้น
เดี๋ยวผมปูพื้นก่อนมันจะได้
ไม่กาวหายแล้วเพียง
โอ้ย พอเร็วทาทากาว
พอถ่ายไม่ได้แล้วก็พอไปหยิบ
คุณเปิดประตูเป็นไหมเนี่ย
ไม่ได้
มันไง
เอา
ตอนนี้ฝั่งนี้กำลัง
โอ้ยพอมันดำอ่ะ
เออพี่เอาขยะไปทิ้งใส่มันทำไมอ่ะ
ไม่มือเขาไปโดน
โอเค กาวเสีย
โอเคป้าปูพื้นเสร็จละ
กาวเสีย
กาวเสีย
กาวเสียอะไรแล้ว ไม่มีเสียเอากาวมาเทใหม่กาวหมดหรือเปล่า
มันกลายเป็น ม่านในเบดรูมเนี้ยมันเหมือนต้องเอาไปทิ้งเนี่ย
ก็ไปทิ้งดิ
ไม่ทิ้ง
เออไปเอาใหม่
เอ้ย
แต่อากาศมันเย็น นี้เราไม่เอาแล้วเนาะ
ใครเอามาวางเนี่ย
เอาสีทาเสร็จแล้วออกไปเลย
ว่ามา
เอามาไป สีทาเสร็จยังหมามา
เสร็จแล้วนะ
พื้น พื้นทาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
น่าจะเสร็จแล้วนะวางเช็คแล้วอะ
เออไม่มีคนมาช่วยฝั่งนี้บ้างเลยอ่ะ
แล้วมันติ๊กถูกแล้วยังอะ
ไม่เห็นมองไม่เห็น
เดี๋ยวลงไปช่วยพอจะเย็น
ใจะเย็นลูก
คุณทำตั้งนานคุณไม่คืบหน้าเหรอ หมดเวลา
ก็หนาว่าแล้วเชียร์เพราะเมื่อกี้มัน
เอางี้แบ่งงานกันสิ เพียงทาสีห้องนั้นได้ไหม
ได้
ย้ายมุมกล้องดีกว่าไหม
มุมไหนอะ
เพราะว่ามุมนี้มองยากอะกับผนังด้านเนี้ย
แล้วเขาก็มือ
ผนังผมทำเองก็ได้นะ ถ้ามุม จะมุมไหนอะ
ขอถามห้องอื่นดีกว่า ขอถามไปทำห้อง
พอจะเปลี่ยนหน้าที่ตัวเองเหรอ
จะมุมไหน
เอามุมนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเพื่อความชัวร์
พอเขาจะทาสีของเขานะ พอห้ามมาแย่ง
ไปที่เดินเปิดประตูไปเลยลูกเออไปไปไป move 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 move
ไปเลยมาไปยก ไปยกโซฟาก่อนเดี๋ยวของมาส่ง โอ้ยลื่น
พอทาห้องเดิมแหละเดี๋ยวเขาเอาถังกวาวมาให้
วันนี้พอไม่เปลี่ยน
มาม้าว่านะป้ารอรับของก็ได้มันมาช่วงแรกๆอัดอัดเลยอะ
โอเคโอเค
ใช่แต่ว่าพอก็ยังไม่มีอะไรทำอยู่ดีอะ
เขาไม่มีอยู่
พอจะไม่มีอะไรทำได้ไงรื้อห้องนี้ก็ได้มาห้องม่วงเนี่ยห้อง wardrobe เนี่ย
ก็ได้ผม
you know wardrobe is
เออน่ะรื้อรื้อรื้อเลย
ยังไงของมาส่งแล้ว
มาใส่
รื้อรื้อรื้อ
พอกาวมาแล้ว
มาเทกาวให้
แต่อย่าเพิ่งทาเลยดีกว่า
วอลเปเปอร์ยังไม่มีใช่ไหม
อือฮะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ย ก็มันลื่นไง
แล้วตรงเนี้ยห้องเนี้ยมันเล็กใช่ไหมมันเลยก็ทำยาก
ระวังนะลูก วางตรงไหนดีของอะ
โอ้ ย
มันลกไป ป้าไปเอาสีก่อน สีอันนี้ห้องไหน
สีม่วงห้อง wardrobe นี่มาเลย
โอ้ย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 
อ่ะ
เนี่ย
ทาเลยทาเลย
เดี๋ยวไล่ทาเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนนั่นแหละใจเย็นๆ
โอ้ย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 
วอลเปเปอร์ยังไม่มาใช่ไหม
อ่ะฮะ
เออสีฟ้ามาแล้ว
สีฟ้าห้องไหนลูก
ห้องนี้
ห้อง kitchen
โอเคไปป้าเอาไปให้
พี่เจ
ทาเลยเพียงทาเสร็จแล้วบอกเดี๋ยวป้ายกออกให้เอง
โอเค
มาม่าคุณรื้อเสร็จหมดแล้วเหรอเก่งจังเลย
ยังยังเหลือข้างหลังประตูนี่กับอันนี้ ใจเย็นๆมันลื่นพื้นอะ
ผมว่างเลยนี่
วางก็มาลื้อประตูนี่มา
มาละมาละ
มาแล้ว
เดี๋ยวผมไปช่วยลูกชายดีกว่า
มันยากมาก
พอพอไปรอรับของดีกว่าป้าทำตรงนี้เองป้าถนัด
อ่าฮะ เรารับของได้ชี บอกขอปิดเอาประตูปิดเงียบเงียบมา นี่
พอรับของให้ได้นะ
มาแล้วอุ้ย เอา พอมาแล้วเอ้ยติดประตู
พอเขาแค่เอานี้มาเก็บเฉย
เอ้ยใครก็ได้เดี๋ยวพอวางไว้เดี๋ยวนะ ตอนนี้พอวางวางของไม่ได้
เอ้า
ๆเท่าทีมามา
เพราะว่าเบาะมันขวางทางพออยู่ตรงนี้
โอเคฟ้าทำเสร็จแล้วห้องนี้
เอ้า
กาวไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหม
อันนี้เอาไว้ห้องไหน
ห้องหมาหมา
โอเคห้อง
ห้องนี้ก็ได้ไว้ห้องป้าก็ได้ป้าเสร็จแล้ว
ไว้ห้องนั้นก่อน
วางเลยวางห้องป้าเลย
สอง
ลงไปลงไป
มามาให้เขาช่วยโอ้ยพอ
เอากาวไปเก็บไม่ใช้ละ
เราปูพื้นก็ได้เพียงถ้าอยากช่วย
สี่
โอเคมามา
อ่ะ ผมเมื่อกี้พอมาไว้ตรงนั้นนะ
ปูพื้น
ปูพื้นสีม่วงนั้น
เออเพียงเก่งพอทำอะไรอ่ะ
โอเคใช่ไหม
มันไม่มันไม่มีของต้องเอาแล้วนะพอ
จริงเหรอ
มามาเราไปมาเราไป
ใช่ไปยกของในห้องออกเอาวอลเปเปอร์ออก
เดี๋ยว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  อ่ะ
ไปเอาวอลเปเปอร์ออกมา
อุ้ยมามาเก็บช่วยเก็บ
อ่ะไม่เป็นไร อืม
ผมใช่ไหม
เออวอลเปเปอร์
อ๋อนี่
เข้าใจว่าวอลเปเปอร์ป่ะ
เข้าใจพองู
เดี๋ยวมาม่าจะปิดประตูก่อนนะ
สีทาเสร็จยัง
ยังหลังประตูเนี่ยหลังประตูข้างผนังข้างนี้ยังไม่ได้ทาเลย
เหลือตรงไหนอะ ทำไมไม่ทา
อ้าวก็เพิ่งมาทำไม่เสร็จ
อ่ะเสร็จหมดยัง
มามา
ยัง
ทาพื้นเสร็จแล้ว
อ่าพื้นเอาออกไปเลยลูกเพียง
มามาอย่าชอบแบบ
เหลืออันไหนอะ
อะไรอะมาชอบทำอะไร
แค่มามา
เหลือด้าน
โอ้ยโอ้ยลื่นลื่นลื่น
ม้าคุณเหลืออันไหนเนี่ย
ก็จะ
หมุนกล้องได้ไหมหมาม่าไม่รู้
ไม่ต้องหมุนวางเลย
เสร็จแล้วถ้าอย่างเงี้ย
มันไม่เสร็จแหละ
อ้าว
มันไม่เสร็จ
เอาไม่เป็นไรคุณ ทำไม
ก็เมื่อกี้หมาม้าไปแล้วมันก็ไม่ได้แล้วว่า
ก็ตรงนี้ล่ะ
นี่ไงมามาเดียวมามาไปไปไป
นี่ไง ไป
ไป
พออย่าด่า เร็ว
เออไปบีบออก
เขาออกมาแล้วเนี่ยมามาหยิบ
หยิบออกหยิบสีออก
รู้แล้วมันลื่นโอ้ย
ป้าป้า
ป้าออกมาแล้ว
ยัง
ป้าออกไปแล้ว
ตรงนู้นเหรอ
ใช่
โอเค
ไป
อยู่คนละทาง
ไป
โอ้ยเหนื่อยสุดๆ
เรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าเมื่อกี้ ใคร คือ the weakest link ขำไป นี่ คุณจำไม่ได้อะไรคุณยังไม่ถาม
อะไร เมื่อกี้ประตูมันพัง
ขอเคลียร์นะ
โอ้ยไปเถอะไปฉันจะไปทำงานละ
อ่ะเห็นไหมเป็นคนอันธพาลอย่างเงี้ย
อันธพาลที่ไหน
อันธพาลไหม
อันธพาลตรงไหน
ก็นี่ไง
ทำไม่ดีเลย
ก็ผมก็ปูของผมผมไม่เห็นสับสนเลยว่าไหนผมยังไม่ได้ปู
เมื่อกี้หมาม้าไปลองแล้ว
ผมถามคุณอันไหนคุณยังไม่ได้ทา
เมื่อกี้หมาม้าไปลองแล้วอ่ะหมาม้ามันไม่ให้ทาแล้วว่าหมาม้าถึงบอกว่าหมาม้าเช็คไปสองรอบ ก็ถึงบอกให้หมุนมุมกล้องให้ดูหน่อยเพราะว่าก็เหมือนกันยังทาไม่ครบ
นี่เลยเห็นไหมเขาจะไม่เล่นแล้วเราจะเล่นต่อไหม
ก็จะเล่นก็เล่นสิอ่ะมันสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว
อ่าไปไป
ฉันก็มีเวลา
จะเล่นต่อไหมครับ
สำหรับวันนี้ก็อย่า
อ่ะสำหรับวันนี้
หมาไม่เล่นแล้วเนาะ
ลืมกดไลค์ กดแชร์
อะไรนะ
หมาไม่เล่นเนาะ
และกด subscribe
เล่นเล่น เล่นเล่นครบสี่คน
และกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
จะได้มีสักคนหนึ่งโดน ต้องมีคนหนึ่งเป็นแพะไง
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ต้องมีคนหนึ่งเป็นแพะว่าเอ้ยพลาดว่าใคร คนนั้นเป็นแพะ <laughs> มาเป็นแพะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้แพะละ เดี๋ยวใกล้ได้แพะละ อ่ะ โอเคครับขอบคุณครับ
ปากกา แล้วได้ตัวใหม่ยัง